เห็ดครับเห็ดครับเห็ด นี่ครับ
แกงพริกนะ
เห็ดมะม่วงครับมะม่วงมันครับ เห็ดมะม่วงครับเนี่ยเห็นไหม ขายเด้อมาเด้อมาเด้อ มีใครรับซื้อบ้างครับ สวยงามครับล้างน้ำเกลือด้วย นี่ฮะ
เป็นงูอะไร
นี่ครับ ผัดกะเพราเขาอร่อย มีใครซื้อบ้างครับ
นางฟ้า นางฟ้า
นี่ครับล้างสองน้ำครับล้างสองน้ำ น้ำเดียวไม่สะอาดครับ นี่ครับ นี่คือเห็ดมะม่วงครับ ขึ้น กับตอมะม่วงครับ เดี๋ยวเราจะมาผัดกะเพรากินกันครับ สวยงามครับ นี่ครับ แซ่บคักๆทีนี้เราก็มาฉีกกันนะครับ วิธีการทำนะครับมาดูวิธีการทำครับ ไหนฉีกยังไงอ่ะ อ๋อจังสั้นนี่นะ วิธีการฉีกเห็ด ฉีกผัดกะเพราครับ ใหญ่ขนาดนั้นเลยนะ
อ๋อ
อ๋อ
ไปก่อน ไม่ได้ใส่ปลาใส่เห็ด
นี่ครับการฉีกครับ นี่ครับเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ครับนี่ครับ การฉีกครับฉีกล้างเสร็จเรียบร้อย เราก็จะมาผัดครับผม ผัดกระเพรา ยั่วๆครับ
ผัดน้ำมันหอย
เดี๋ยวเจอกันตอนสุกนะครับ ผัดเห็ดครับผัดเห็ด เนี่ยผัดเห็ดครับ ล้างสองรอบอ่ะสามรอบอ่ะ นี่ครับผัดเห็ดครับ มาอีกครึ่งหนึ่งเอาไว้แกง
มีทั้งแมงลักโหระพา กะเพรา พริก
นี่ครับผัดเห็ดครับ สุกแล้วครับสุกแล้วครับ นี่ครับ ผัดเห็ดยั่วๆครับ แต่เหนียวเหนียวเหมือนกันนะ ผัดเห็ด
ค่านามสกุลของ
ผัดเห็ดแล้วก็ นี่ อันนี้ก็ตำแตงต่อ ตำแตงก็มีผัดเห็ดก็มีฮะ นี่ครับน่ากินไหมครับ ผัดเห็ด เห็ดมะม่วงครับ
เอาหนองวัดปราสาท
เห็ดโคนมะม่วง นี่ผัดเห็ด และนี่ตำแตงครับ ตำแตงยั่วๆครับ นี่ครับ น้ำไหลเยิ้มครับ
ยโอ้ยแต่ยพ่อนยโอ้ยแต่
โกนเกิดโกนกระบมเกิด
แซ่บคัก
โกนกระมุมกี้นี่หอยลองคุยโม่นี่หอย
ใหญ่
มาเด้อมาเด้อหน้าวัดครับ
พ่อน
เฮ็ดมีแต่พิน
บ้าเอ้ยทำพิน